ถ้าเรามีอาหารเสริมหลายๆตัวเนี่ยเราจะกินด้วยกันยังไงเดี๋ยวให้หลักการในเรื่องของการกินวิตามินอาหารเสริมพวกเรานิดนึงถ้าพูดถึงในเรื่องของอาหารเสริมวิตามินนะเราจะแยกแบบออกเป็นประมาณนี้แล้วกันนะอ่ะอันที่หนึ่งก็จะเป็นเรื่องของวิตามินกลุ่มนี้ได้แก่อะไรบ้างเช่นวิตามิน เอ ดี อี เค อันนี้ก็คือที่ละลายในน้ำมันใช่ไหมวิตามิน B รวมวิตามิน C อันนี้ก็คือละลายในน้ำตัววิตามิน B เนี่ยมันจะมีทั้งหมดแปดตัว B หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด เก้า สิบสอง แต่ละอันมันก็จะมีชื่อเรียกของเขาไปอีกอะไรอย่างเงี้ยนะอันที่สองเกลือแร่พวกเราพวกนี้เนี่ยไม่ใช่วิตามินวิตามินมันสลายง่ายมากพวกเรามันสลายง่ายสุดๆไปเลยนะคะโดยเฉพาะแบบวิตามินซีอะไรอย่างเงี้ยเจอความร้อนก็หายเจอความชื้นก็หายเจอแดดก็หายเออเจอแสงก็หายนะคะส่วนใหญ่ไอ้ที่แบบเรากินกินกันมักจะเป็นน้ำเกลือแร่มากกว่าเนาะเกลือแร่ก็อย่างเช่นมีแมกนีเซียมโพแทสเซียมแคลเซียมมีเรื่องของซิงค์สังกะสีนะเวลาที่เราแบบกินพวกวิตามินรวมมันจะรวมวิตามินและรวมเกลือแร่ไปด้วยเนาะมันก็จะมีอย่างพวกอื่นๆที่ร่างกายต้องการแต่ปริมาณแค่เล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยเช่นทองแดงซิลิเนียมไอโอดีนมันสำคัญแต่ร่างกายต้องการน้อยมากซึ่งถ้าเกิดว่าเรากินพวกเนื้อสัตว์กินไข่แดงกินอะไรอย่างเงี้ยก็มักจะไม่ค่อยขาดอยู่แล้วนะจ๊ะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะแยกกันนะอย่างอันแรกคือวิตามินอันที่สองเกลือแร่อันที่สามมาในรูปแบบของไขมันอ่าไขมันจำเป็นตัวโอเมก้าทั้งหลายนะจ๊ะโอเมก้าสามโอเมก้าหกแต่ประเด็นก็คือโอเมก้าหกอ่ะเราไม่ค่อยขาดหรอกส่วนตัวเองก็จะไม่ค่อยได้พูดถึงนะโอเมก้าหกเนี่ยมักจะได้รับเกินซะด้วยซ้ำพวกน้ำมันพืชทั้งหลายอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็มีเรื่องของ ดี เอช เอ ที่แบบช่วยเรื่องของสมองอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งโอเมก้าสามเนี่ยถ้าเป็น อี พี เอ กับ ดี เอช เอ เนี่ยมันจะได้มาจากพวกสัตว์เนาะก็คืออย่างเช่นปลาทะเลน้ำลึกแต่ถ้าเกิดว่าเป็นโอเมก้าสามที่เป็น เอ แอล เอ อันนี้ก็จะได้จากพืชพวกถั่วทั้งหลายนะคะไตรกลีเซอไรด์ใช่ไหมคือโอเมก้าสามเนี่ยมันเป็นไตรกลีเซอไรด์พวกเราตัวโอเมก้าสามซึ่งโครงสร้างมันก็คือไตรกลีเซอไรด์แต่ว่ามันเป็นไขมันจำเป็นหมายความว่าร่างกายเราอ่ะมันสร้างไม่ได้มันจำเป็นจะต้องกินเข้าไปต้องรับจากข้างนอกเข้าไปเท่านั้นนะร่างกายเราสร้างไม่ได้นะคะซึ่งไอ้ที่เราต้องการก็คือไอ้นี่แหละ อี พี เอ ดี เอช เอ พวกนี้นะคะถึงแม้ว่ามันจะเป็นไตรกลีเซอไรด์แต่ว่ามันเป็นตัวไตรกลีเซอไรด์ที่ร่างกายต้องการแล้วมันเป็นไขมันดีที่จะไปช่วยลดไตรกลีเซอไรด์ตัวที่ไม่ดีในร่างกายของเราเนาะให้ อี พี เอ บวก ดี เอช เอ ทานอย่างน้อยเนี่ย หนึ่ หนึ่งพัน มิลลิกรัมนะ เวลากินก็คือให้กินน้ำมันปลานะจ๊ะ แต่ประเด็นก็คือน้ำมันปลาก็ต้องระวังพวกสารปนเปื้อนพวกอะไรพวกนี้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นน้ำมันปลาที่บริสุทธิ์อะราคามันก็จะสูงอะนะ แต่ถ้าเกิดว่าถ้ามันมีกลิ่นเมื่อไหร่ให้รู้ไว้เลยนะ ไขมันออกซิไดซ์กับออกซิเจนในอากาศ มันก็จะทำให้เสียสภาพ ก็คือเอาง่ายๆมันเสีย มันก็เลยจะมีกลิ่นหืนออกมานะคะ อันที่สี่กรดอะมิโน ก็คือโปรตีนเวลาที่ถูกย่อยนะ ความสัมพันธ์ก็คือว่าโปรตีนถูกย่อยมันจะเป็นเปปไทด์ หลายคนเวลาที่แบบได้ยินคำว่าอาหารเสริมที่อยู่ในรูปของเปปไทด์นั่นเปปไทด์นี่อะไรก็ให้รู้ว่ามันคือโปรตีน ก็คืออยู่ในกลุ่มข้อสี่ของเรานะ โปรตีนถูกย่อยไปก็จะเป็นเปปไทด์อย่างเงี้ยนะ เปปไทด์ก็คือกรดอะมิโนมาต่อๆกันหลายๆตัว เพราะฉะนั้นเวลามันถูกย่อยมันก็จะเป็นเออ amino acid ก็คือกรดอะมิโนนะกรดอะมิโนมันจะมี ยี่สิบ ชนิดใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็คือกรดอะมิโนอ่ะมันจะมีอยู่ ยี่สิบ ชนิด อาหารเสริมบางอย่างก็เอาแต่ละชนิดมาทำเพื่อแบบจำหน่าย หรือแบบเวย์โปรตีน มันก็จะคือเป็นข้อสี่นี่แหละ มันก็คือโปรตีนหรือกรดอะมิโนอ่ะ แล้วก็จะเสริมนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไป กรดอะมิโนต่อกันหลายๆตัว ก็เรียกเปปไทด์ แต่ถ้าใส่ย้ำจนเอาไปทำประโยชน์ มีหน้าที่เฉพาะของมันก็จะเรียกเป็นโปรตีนนะ เช่นเอนไซม์ กล้ามเนื้อเราอะไรเงี้ยนะเซลล์ของเราเส้นผมเราก็เป็นโปรตีนเล็บเราก็เป็นโปรตีนกระดูกเราก็เป็นโปรตีนอะไรเงี้ยนะนะอันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่จะเป็นในรูปแบบของอาหารเสริมที่ออกมานะก็ส่วนใหญ่เราก็จะได้แบบเห็นอ่าอย่างเช่นเวย์โปรตีนหรือคอลลาเจนพวกของกลูตาไทโอนนะซิสตีอีนอย่างเงี้ยนะหรือ แนกอะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะสุดท้ายละกันก็จะเป็นพวกของแบบสารสำคัญที่มันมีอยู่ในพวกพืชต่างๆในธรรมชาตินะซึ่งเขาก็จะไปสกัดมาซึ่งพวกสารสำคัญพวกนี้อ่ะมันก็จะมีอยู่เฉพาะในพืชแต่ละชนิดก็จะมีสารสำคัญแต่ละอย่างของเขา ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก antioxidant ต่างๆ อย่างนี้เป็นต้น คือคุณสมบัติมันเป็นคำรวมอะเวลาที่เราจะพูดนะว่ายกตัวอย่างเช่นอะไรบ้าง เราคุยถึงกันบ่อยๆอ่ะ resveratrol นะ resveratrol นี่ก็จากองุ่นแดงอย่างนี้ใช่ไหม อันนี้ก็จะป้องกันเรื่องของโรคหัวใจ ดูแลเรื่องผิวพรรณ astaxanthin อ่ามีค่ะ ลูทีน ซีแซนทีน กลุ่มเดียวกันเนาะ สารสกัดจากใบแปะก๊วยโคคิวเทนมีใครกินไหม ก็ดูแลเรื่องของหัวใจ ไลโคปีนนี่ก็วันละยี่สิบมิลลิกรัมทุกวัน ตัวนี้มันจะเป็นสารสกัดจากเมล็ดองุ่นนะ มันจะคนละอย่างอ่ะอย่าง resveratrol มันจะมาจากเปลือก อันนี้ resveratrol มาจากเปลือกองุ่นแดงใช่ไหม แต่แต่ตัวเอ่อตัว ไลไลโคปีนมันก็จะมาจากเมล็ดของมันเอามาสกัดอีกทีหนึ่งประเด็นคืออ่ะทั้งหมดนี้มันจะกินร่วมกันยังไงบ้างโดยส่วนใหญ่นะให้กินไปพร้อมมื้ออาหารจ้ะเพราะหมายความว่ากินข้าวแล้วก็กินอาหารเสริมแล้วก็กินข้าวต่อแบบนั้นมันก็จะได้แบบดูดซึมอะไรไปพร้อมกันไปเลยเพราะช่วงที่เวลาที่เรากินอาหารเนี่ยเอนไซม์น้ำย่อยอินซูลินต่างๆมันก็ถูกปล่อยออกมาในช่วงเวลานั้นแหละเพราะว่าไอสารพวกนี้นะคะมันก็หมายถึงว่าสารเคมีพวกนี้มันก็จะเป็นตัวที่จะทำให้เปิดทุกอนูประตูของการรับสารอาหารอยู่แล้วในร่างกายนะเวลาที่อินซูลินมาใช่ไหมเขาก็จะแบบว่าฟุบสูบพวกสารอาหารต่างๆเข้าเซลล์ร่างกายไปอะไรเงี้ยนะหรือกินหลังอาหารก็ได้นะคะถ้าใครที่แบบว่าอยากจะกินข้าวให้เสร็จก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยมากินอาหารเสริมก็กินหลังก็ได้แต่ว่าถ้ากินหลังอาหารเนี่ยก็ไม่ควรเกินสักสามสิบนาทีเนาะเพราะไม่อย่างนั้นแล้วอ่ะเวลาอาหารมันแบบมันไปไกลแล้วอ่ะไอ้พวกอาหารเสริมที่เรากินอ่ะบางชนิดโดยเฉพาะพวกเกลือแร่มันจะทำให้เกิดอาการระคายเคืองหรือคลื่นไส้อ่ะพวกเราแต่ก็มีอาหารเสริมพวกกลุ่มของวิตามินที่ละลายได้ในน้ำเช่นวิตามิน บี วิตามิน ซี อ่าไม่ว่าจะเป็นวิตามิน บี ทั้งแปดตัวสามารถกินในช่วงแบบไม่มีอาหารอันนั้นไม่เป็นไรเพราะว่าตัวมันเองละลายน้ำอยู่แล้วมันดูดซึมด้วยตัวมันเองอยู่แล้วนะคะเราพูดถึงว่าในการกินอาหารเสริมต่างๆควรกินยังไงให้มารู้จักก่อนว่าไอ้ที่เรากินกินที่เป็นอาหารเสริมน่ะมันแยกกันเป็นหลักๆกี่กลุ่มนะคะก็คือพวกวิตามินนะคะพวกเกลือแร่มีไขมันนะคะทั้งจำเป็นและไม่จำเป็นนะแต่ว่าอันนี้ก็คือยกตัวอย่างไขมันจำเป็นที่ชื่อว่าโอเมก้าสามที่มาจาก fish oil ให้พวกเราได้รู้จักนะมีเรื่องของโปรตีนซึ่งแบ่งย่อยไปได้จนถึงกรดอะมิโนยี่สิบชนิดแล้วก็มาในรูปแบบต่างๆกันพวกสารสกัดทั้งจากพืชจากสัตว์ทั้งหลายนะคะก็จะเป็นยกตัวอย่างบางตัวอะไรอย่างเงี้ยนะบางตัวอ่าที่ที่ที่เปิดให้พวกเราดูแล้วก็มีเยอะกว่านี้อีกเยอะมากโดยเฉพาะไอ้กลุ่มข้อห้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นเอามาทำอาหารเสริมกันเยอะสุดละมั้งนะก็วิธีการกินก็สรุปก็คือกินพร้อมอาหารได้หลายๆตัวเอาง่ายๆถามว่าทั้งห้ากลุ่มเนี่ยกินรวมกันไปเลยทีเดียวได้ไหมมันเป็นกรรมเลยนะคะคุณหมอคะนั่นแหละจ้ะเขาก็กินกันแบบนั้นแหละจ้ะมันจะมีแค่บางเรื่องที่อาจจะไปลดการดูดซึมบางตัวซึ่งมักจะเป็นในเรื่องของเกลือแร่เช่นเหล็กไม่ควรกินกับซิงค์อย่างเงี้ยเป็นต้นหรือซิงค์ก็ไม่ควรกินพร้อมกับแมกนีเซียมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันเป็นประจุสองบวกเหมือนกันมันจะไปแบบปึ้ง เด้งออกจากกันอะไรแบบนี้นะเวลามันอยู่ใกล้กันมันก็จะไปแบบลดการดูดซึมเข้าสู่ร่างกายก็จะทำให้เราได้ประโยชน์น้อยลงอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ก็ไม่ได้มีผลเสียว่าแบบจะทำให้ป่วยหรือว่าแบบเสียสุขภาพมันไม่มีนะเราแค่ต้องระวังเรื่องของ side effect เช่นคลื่นไส้ไม่สบายท้องนะลักษณะการกินที่ถูกต้องก็ต้องดื่มน้ำให้เพียงพออย่างยกตัวอย่างวิตามินซีที่เขาต้องการการทำละลายจากน้ำเยอะอะไรเงี้ยนะคะ แบบนั้นนะคะโอเคนะเดี๋ยวเรามาเจอกันนะ